แล้วครับผม วันนี้เรา จะไปเจอฝีมือทำกับข้าว ของแฟน ครั้งแรกนะครับ ไปรอลุ้นว่ากลับไปนี้ ผมจะได้กินอะไร เมียหาทำกับข้าวเป็นครั้งแรก ไปครับไปรอชมกัน ดู ขนลุกขนลุกขนลุกเลยอะ ไป เดินทางกลับบ้านกันเพิ่งเลิกงานแล้วครับผม ไปไป นี่ ยังไม่ได้ล้างเลย ตัวแรงครับตัวแรง ใครอยากไปเที่ยวไปทริป อะไร ทักมาได้นะครับผมยินดีเข้าร่วมแก๊ง <laughs> ไปครับ กลับบ้านกัน ลุย เอาแล้วครับผมมาถึงห้องแล้วครับ
โอ้ย
โอ้คุณแม่มือใหม่
ห้องไห้อิหยังก่อนคะ
อืมคุณแม่มือใหม่ เอ้า มาถึงห้องแล้วนะครับผม โอ้ยสมุน มีสมุนด้วย ไงลูก แม่ทำข้าวอร่อยไหม หืม เนื้อชาโค มาดูครับเฮ้ย แมงคนฮัดเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่เนี่ยวะเนี่ย อื้อหือ อะไรนี่อ่อมหมูเหรอ อ่อมหมู ตำตีนไก่ อ่าอันนี้ยังไง ทอดกระดูกอ่อนอ่ะ อ่า ขี้ตัวกันบ่เนี่ยหืม แม่นอยู่บ่ครับนี่ ฮึ แม่นคนหากับข้าวอยู่บ่เนี่ย ผมถือต้มนะครับเนี่ย ไปลองซิมลองซิมเบิ่ง มาครับ เออกับข้าวมื้อนี้ เบิ่งข้าวผม <laughs> แล้วเบิ่งผมสิให้เบิ่งใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ป๊าด
ขวบ
ขออนุญาตครับ เออน้ำปลาแดก โอ้น่องไก่เบิ่มๆเลย อื้อหือ อืม อันนี้อ่อมหมูครับ อืม รีวิวใหม่นี่ ทอด กระดูกอ่อนไก่ ตำตีน หยุด อ้วยยั่วๆครับ เบิ้ง เบิ้งออมมึง อืม ชีลาว หอมชีลาวให้ เบิ้ง ทางตรงบ่ต้องออก
หืม
อืม
เฮ็ดหยังเหี่ยใส่กระเป๋า
อืม มักอันนี้ครับ มักออม เบิ่ง อืม เมนูสาวๆมัก ตำตีน เห็นบ่ อืม น้ำปลาแดกอืม นี่ครับแกงกระถินกระถิน อืมมาเบิ่งไกลๆเลย อืม แซ่บนัว ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง อืม นี่แหล้วของแซ่บ อ่อม ซื้อ ซื้อบ่ได้หลายปานนี้ครับเฮ็ดเฮ็ดกินเอง ปรุงตามใจเลย มักรสใดปรุงเอาเลย อื้อหือ มาพี่น้องมากินข้าว กินอยู่ซีมมาจังส่วน เอาละครับผม โอ้ สะใจสะใจ หน่อย <laughs> กระดูกอ่อนนี่มันปากให้ จบการรีวิวแม่บ้าน อี พี แรกครับ อืม อืม โอ้ สุเทื่อได้ซื้อกินมื้อนี้เด้ รู้ว่าเฮ็ดแนวกินเป็นแล้วก็สิได้ให้เพิ่นเฮ็ดต่อไป ครับผม แล้วถามมาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว